สบายดีเด้อจ้าพี่น้องจ้ากาทักทายสบายดีพี่น้องปงปายเบอรสุขสุขคนเด้อจ้าสบายดีงามแลงเลงบรรยากาศอยู่บ้านสวนพี่น้องนี่เลี้ยวเบิ่งข้างนอกกะนสิหก,หกหกในเด้อจ้าอีหยังเต็มไปด้วยต้นไม้ใบหญ้าต่างๆอะไรมุมทางนี้พี่น้องกะสิเห็นวิวแม่น้ำคลองเด้อนี่ที่เหลื่อมๆนี่พี่น้อง เราได้ถ่ายกองลัางให้เบิ่งเนาะอันนี้จ้านี่ที่เราเลี้ยวเห็นทางล่างจะเป็นวิวแม่นำ้ำโค้งหรือว่าแม่น้ำพ้องนั่นเองดาวลงไปเก็บหมักถั่วพี่น้องโดยดาวลงไปเก็บหม,มักถั่วยาวหมักถั่งยาว aw, กับชั้นสันพี่น้องมันโงงามมันเป็นเพียจ้าฮัาสิหมาเห็นเมนูพัดกะเพราอันปลาหมึกกับกุ้ง,งพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศ บาดสวนเขาก็ออมรอบไปด้วยต้นไม้ต่างๆกระดูกะด้อกด้กกระดกระดูกระดูกกระดูกกะดูกกรก็ะกระดูกกดูกกระดูกกระดากกะดางสระูกกระดุกกระดูกกระดูกกระกะดูกก่ะูกกระดูเกีะดูกกระดูกกระดูกะกะรรดูกกรหะรก ภายในครัวเมือนห้าสิเฮ็ดกับเขาพี่น้องบรรยากาศยามแรงแรงเดี๋ยวสิพาเขาครัวพี่น้องครัวเฮาวกะสิป,ประมาณนี้แหละจ้าเฮือนบ่แล้วเนะะาะกะซิจำนี้แหละพี่น้องอยู่ตามภาษาบ้านเฮาน้านองไปเตยทำอะไรอันนะี <c oughs> ้เยอะพีนพ่น้องพี่น้องใช่หอมบ่ไปไผ่ไปเด้อเวลาไปเก็บกระไผ่ไปเลยพี่น้องไปเลยหาหน,น้องแน้ ใส่นองไปเตยกับนองมะนาวไปเก็บใบกะเพราพี่นนอะอันนี้ก็จะเป็นโซนบอนเท้าลางถั่วลางบวงไปพายมาถิ่มถั่วทิ่มบวงไวน้นองตโนหรือเนาะพากินอย่างก็สิประมาณนี้พี่นนองหมอห้าวก็มีหมอดำหมอขาวไว้ดังฟืนไว้ดังท่านนี่โซนนี่ก็จะเป็นโซนดังไฟพี่เนองดาวก็ไปพันพื้นมาพื้นที่ดาวพันมาเมื่อน้นมันเบิร์ดเลยอันนี้ดาวไปเอามาใหม่ แล้วก็ทาความสะอาดปัดเมียน้นำมนัเนเดี๋ยวเราจะมาดังไฟหน่งเขาพี่น้องเก็บเมียนกอ,อาดกระดีอยู่พี่น้องเ<ห>ง,งียบสงบดีอยู่บ้านสวนเฮาให้น้องไปเตยมุมนี้อยู่บ้านสวนอันเซนเงียบสงบพี่น้องเนี่ยสั่นเทิงกาน้องไปเตย,นอน,น,น,เตยนอนกับคุณพ่อเพิ่นบางมือกับน้องไปเตยนอนคนเดียวอยู่สั่นเทิง น้องตโนแม่นอนนําคุณยายน้องมะนานอนกับคุณแม่น้องต้นอยกเบิ่งหยังเบิ่งโทรทัศน์ข้างในผู้พี่น้องจะเดี๋ยวก็สิมาดังไฟนขาผู้เยกับน้องเพิ่นจักพากันเฮ็ดอีหยังเนเฮากําลังน้อยๆพอดีอยู่พี่น้องส็เฮือนงามเฮือนใหม่อยู่ลังในกะตอนนี้งบเฮาก็ยังบ่มีเฮาก็หาก็ได้แต่ขึ้นโคงมุงลังคาไว้จ้าผู้ได้เฮ็ดห คอเฮาดิมาดังไฟอุ่นข่าวนะาาพี่นเอน,อนาะใส่ยฝาปิดฝาเพราะว่าป้าเพื่อนน้ำไมน้ำมนต์น้ำความสะอาดแถวนีนง่ายแล้วก็ไปพันพื้นก็มันมีทิดินติดก็เลยอัอดฝาปิดฝาไว้เยอะเดี๋ยวจะไปอาบน้ำข้างมองขาวไว้เดี๋ยวจะไปอาบน้ำเดี๋ยวจะไปเห็ดกินพี่น้องจ๊ะสภาพก็สิขขสประมาณนี้นะเด้อพื้นเท้ากันไปพันมาใหม่ใม่ พันมาไหมเมื่อนะเบิดเลยพี่น้องดังขวบกันทั้งถ่านแล้วก็นปืนเพราะว่าเตามันก็เป็นเตาดังถ่านนะเหาก็ได้พันปืนแบบสันสกัดใช่ใส่มนก็บโลงเตาคมาพาซื้อเตาดังปืนก็บผมีพี่น้องเออถ้าจะอย่าใส่แต่บอกดังไฟอุ่นเข่าจ้าอุ่นเข่าเย็นพี่น้อง ข้าวเหนียวข้อวเจ้านี่ผมมีคนกินกินแบบว่เพิื่องเงินน้ำเสียดผัดกะเพาราก็เลื่อยโบนมาขาวกินข้าวฮูข้าวเจ้ากินถั่วใบเดียวกับบุลักินปลาหวานิล่างเด้อมใส่น้ำมันใส่ห้าร้อยห้าร้ออันสีอิ้วข้าวเย็นนั่นหัวข้าหรือว่ามวยข้าก็ต้องเอาน้ำหัวก่อนี่น้องขา้ามันจังบดติด ไปจกเขาเย็นเทามาบีเป็นก้อนน้อยๆน้อยๆแล้วก็เอามาอุ่นเอามาเอามาเร็วเอามาตับเกลือนนั่นตับเกลือนนั่นน้อยๆบอกค่ะเหตดเองเนาะเชนะฮะเอาเขามาอุ่นไว้อาจารย์สิเขาซุกจาสีมาเห็ดกินพี่น้องจคะตอนนี้หมอเขาเ้าก็กำลังขืนอายกำลังเดือดพี่น้อง ฟืนทำกะลุกบดเลอะมันกะเลือเป็นฐานบนนานกะดีดีมันนี้อยู่บ้านสวนกะเสียงลมเสียงต้นไม้อ่อนแอนอ่อนแอดด้วยพี่เนาะเขาก็สิมาเกียมเครื่องไหวก่อนเครื่องเขาก็ตามเคยพี่เนาะแต่ว่าเมื่อน,นี้มีมาเพิ่มก็คือแค่หลอดห้าสี่พัด พิเศษกมื่านั้นก็คือมีกุ้ง,งพี่น้องจ้าเมื่อนี้กุ้งเท่าซื้อมาเมื่อนั้นเลยกุ้งโล่หนึ่งแมนดาวกินแบบกินแบบประหยัดกาได้อยู่หลายคาบอยู่เ้อพี่น้องคืนนี่ก็กินเนื้อซื้อมานักก็กินแล้วก็ย่ามือเศ้านะกะ็ก็ด้กินอีกเถอแล้วก็มันด้กินอีกกุ้งโล่หนึ่งกา ได้อยู่สองสามขาพี่น้องเฮือนเฮาเพราะว่าเฮือนเฮากับโบลายคนปันไดยเนาะมันก็กินแบบประยหยัดฮะนะบอดีกินแบบกิโลโบูมบัมกินแบบอิ่มแล้วกับพอ่อเห็ดกะเห็ดกะบอบดีเห็ดแบบขนาดเห็ดแบบพอดีอิ่มีเลยนะเราก็สิมาเกียมเครื่องไว้ก่อนตะกี้ว่าสิไปอาบนา้ำ เยียมเื่องไวก่อนจังสิไปแล้วกะสวยเขาอีอยังแล้วกระิต้มน้ำห้อนไวให้คุณแม่แล้วจังสิไปาอาบน้ำมาเกียมเื่องพัดเฮาก่ออยู่อันเพื่อนแค้มคลองกะเสียงเฮือพี่น้องตื่นมากับสีแดงยินหลดทำมากับสีแดงยินดึงสีถ่ายเฮือนแค้มทางกับเสียงหลดเนาะพี่น้องเฮาอยู่เพื่อนอัน อยู่เฮือนอยู่บ้านอันแข้มของเขากะได้ยินเสียงเฮือก็บแบบเดียวกันกับเสียงหลดบางที่กะเสียงเฮือมากกะข้าขใจว่าเสียงหลดคนมาเลยใครมาเนาะเธ้เยเสียงเฮืออยู่ของกูบรรยากาศกะหนาวคือเกาจ้าทางบันดาวหนาวฝุงหมือเลยพี่น้อง <c oughs> บ้านพี่น้องหนาวอยู่บ่จ้า เสียดายแต่แม่เฮากินน้ำบ่ได้กินพัดกินเถาะกินกุ้งกินมึกน้ำเฮาบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนี่ยเสแฉกไกินบ่ได้เนาะแม่กินได้แต่ปลาโกบแล้วก็รพักอาหารทะเลต่างๆกินบ่ได้พวกกุ้งพวกมึกินบ่ได้จ้าได้แต่น้องเย็นนี่ไกับร้านกะเลวกันร้านกะเกี๊ยวกินแต่นุ่ม กินแต่นมน้องมานาน้องมาน้านั่นบ่ค่อยกินเข่าพี่น้องจ้ะส่วนไลายแมนกินแต่นมเด้อกินแต่นมกับข้าวนมกินเข่านี่ป่ะเอาเอาควันเพื่นเพื่นได้ยินใช่ได้พี่น้องเอาควันกูจ้าฮอนม่วว่าวอีกได้ว่าวงว่าวให้เพื่อหมอเข่าห้าวกาชิพ่อสวยเลยพี่น้องเอ้ย โอเคจ้ะพี่น้องสำหรับคิมีดาวกะเอาจะกิ่ไปเพียงจำหนีก่อนเดี๋ยวถาเบิ่งอีกเถอตอนดาวพัดเลยกะตอนเฮาเห็ดแล้วพรผอมเสอือผอมกินด้พี่น้องจ้า